ภายหลังจากศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาว่านางสาวปารีณา ไกรคุปต์ อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงจากกรณีบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชีอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีส่งผลให้นางสาวปารีณาต้องพ้นจากตำแหน่งสสตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง สิบ ปีและไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส สว ผู้บริหารท้องถิ่นและไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆตลอดชีวิต โดยขั้นตอนหลังจากนี้นางสาวปารีณาต้องคืนเงินประจำตำแหน่งและประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่ได้รับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรโดยสำนักการคลังและงบประมาณต้องรวบรวมจำนวนเงินรายงานเลขาธิการสภาจากนั้นแจ้งนางสาวปารีณาให้คืนเงินภายใน สามสิบ วันหลังจากได้รับหนังสือสำหรับค่าตอบแทนและสิทธิประโยชน์สส โดยมีรายละเอียดคือเงินประจำตำแหน่งและเงินเดือนเพิ่มเดือนละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหกสิบ บาทตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวม หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่น บาท ค่าใช้จ่ายเดินทางมาประชุมคือค่าพาหนะ ค่าเบี้ยประชุมคณะกรรมาธิการการประชุมหนึ่งครั้งเบี้ยประชุมครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติงานให้สสประกอบด้วยผู้ช่วยสสห้าคนคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผู้ชำนาญการประจำตัวสสสองคนคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสสหนึ่งคน สองหมื่นสี่พัน บาท ค่าโดยสารเครื่องบินโดยใช้ใบเบิกทางค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะกรรมาธิการ